สอนลูกน้อยอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก สอนอ่านสอนท่องคล่องภาษาไทย ก่อนน้องๆจะไปชมคลิปต่างๆ ฝากน้องๆกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของช่อง Melody Kids ด้วยนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ชอชิงอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอยโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชฎาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอมณโฑอ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ นอเณรอ่านว่าเนอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอโตอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤๅษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ จบไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่อง Melody Kids ของพี่นโม และน้องโอท็อปด้วยนะคะ วันนี้คงมีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ